สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้เจ้าพ่อก็ย้ายบ้านกระจกเล็กของพี่ออกไปแล้วนะคะ ไปครอบกับไอ้ต้นไม้ต้นไผ่ของเราเนาะหน่อไม้ของเราเนาะทุกคนนี่ค่ะย้ายออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปอยู่นี่ค่ะนี่ ก็เอาพริกมาด้วยนะคะ แล้วก็นี่ใส่พริกไว้อย่างนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็เอาหน่อไม้ไว้ข้างๆนี่เลยค่ะ นี่เพราะว่าจะได้ช่วยไอ้กันแดดเนาะทุกคน เพราะว่าแดดจะตอนกลางคืนนี่แดดจะไม่มีค่ะ FC แล้วก็ความเย็นก็จะไอ้ลดลงเนาะทุกคน พี่ก็เลยต้องย้ายบ้านกระจกมาอยู่นี่ค่ะ จะได้ช่วยหน่อไม้ของเราเนาะทุกคน ก็นี่ค่ะ ก็จะเอามาไว้นี่ เพราะว่าพริกเนี่ยพริกนี่ก็จะออกดอกมาค่ะ ทุกคนก็เลยไม่อยากจะทิ้งพริกค่ะ ก็สงสารพริกเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ พริกก็ออกดอกมาเต็มเลยค่ะนี่ ออกดอกเต็มเลยพี่ก็เลยอยากจะเก็บไว้เนาะเท่าที่เราช่วยได้เนาะทุกคนให้เขามาอยู่ในบ้านกระจกด้วยกันค่ะ FC ก็ให้เจ้าพ่อช่วยยกก่อนนะลูกสาวโทรมาแล้วให้ไปรับลูกสาวไปเล่นในไอออกกำลังกายค่ะ FC นี่โอเคค่ะ FC นี่ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วนะคะ FC นี่ ก็ให้มันอยู่ด้วยกันนี่ค่ะ แล้วก็เพราะว่าตอนกลางคืนนี่จะไอหนาวเย็นมากค่ะ หน่อไม้ของเรากลัวจะไม่รอดค่ะ FC พี่ก็เลยต้องย้ายมาค่ะ FC นี่ค่ะ ก็ได้ย้ายมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็มันก็จะเป็นไอดินทรายเนาะทุกคนเนาะนี่ก็จะแห้งอยู่งี้ก็เปียกน้ำก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถึงเวลานั้นเราก็ค่อยย้ายกลับคืนมาค่ะรอให้ไอต้นไผ่ของเราอะรอดก่อนค่ะ ให้แน่ใจว่ารอดเนาะเพราะว่าบ้านกระจกมันก็ช่วยไม่ให้เย็นตอนกลางคืนนะคะ FC นี่ค่ะ ก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้วค่ะ FC นี่ จากตรงนี้ค่ะ นี่ได้ย้ายเข้าไปเรียบร้อยแล้วเผื่อจะช่วยให้หน่อไม้ของเราได้อยู่รอดนะคะ ถึงปีหน้านะคะ FC เพราะว่าหนาวเอ้ยหน้าร้อนก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะที่นี่นะคะ FC ก็พี่ก็สงสารหน่อไม้เราเนาะเพราะว่าเพิ่งเพาะ ถ้าเกิดว่าอยู่นานหน่อยก็โอเคนะ หรือว่าถ้าเขาขึ้นนานหน่อยก็โอเค แต่นี่เราเพิ่งเพาะเองเนาะกลัวรากจะไม่ได้มาตรฐานนะคะ FC กลัวรากจะไม่ได้มาตรฐานและก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะสู้ไอ้ภัยหนาวได้นะคะ พี่ก็เลยเอามาใส่นี่เลยค่ะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย